เอากลับมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง ข้างเขาอยู่ข้างถนนครับนี่ เกี่ยวสากกว่าหมู่เพราะว่ามันเพิ่งแก่ครับ อยู่ติดไอ้ถนนครับไอ้ไฟ ไฟถนนครับ มันส่องเขามันเลยบ่แก่ครับ วันนี้มันก็แก่แล้วครับมันปิดไฟไว้นี่ก็พร้อมเกี่ยวครับกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้ เขางามครับสูงท่วมหัวเลยครับ มามาทั้งพี่บ่เนี่ยมาทั้งพี่
เขามาทั้งสี่เลยจอย เดี๋ยวหัวมาหนีเดี๋ยวฟองขอไปทั้งคนนะ
เอามามอบเขาทั้งพี่บ่เนี่ย
กระเดดเออกระโดดลงเลยเนี่ย
อืม
เคยกระโดดลงเลยกระโดดลง
ส่วนทั้งพุ่นก็เกี่ยวอยู่ครับ
ยำทั้งอะมูนึงตัวเองเหรอ
เอาบัดนี้เพิ่นสิมอบเขาให้เบิ่ง โดดซักเลย พี่พี่ทั้งพี่ มอบข้าว อ่ะ เนี่ย มอบเขา มันสูงหลายมันเกี่ยวยากก็เลยเฮ็ดให้มันล้มๆไว้ แม่นบ่ เขาสูงหลายเกี่ยวยากครับ ก็เลยมอบเขาให้มันลงต่ำไว้สิได้เกี่ยวง่าย เขางามเนาะ เขาหน้าดำครับนี่ หน้าดำเลยงาม
โอ้ยไม่ได้
อ๋อ หนาตึบเลยเขาอ่ะแต่ห่วงใหญ่ๆ
นกกินเบิดหรอ ต้องใต้ต้นดูบ่ได้เลยเนี่ย
มันงามโพดบ่
นกกิน
หนูกิน
นกกินไหมเพราะมันได้อย่างนี้สินะ
นะครับให้เพิ่นให้นี่เพิ่นเกี่ยวแล้วล่ะครับนี่ เกี่ยวเสร็จแล้วก็เอาไว้แบบนี้ครับนี่ตากแดดไว้ สองสามมื้อก็มากู้ครับ กู้เป็นมัด มัดไว้แล้วก็มาขนครับ นี่อันนี้เพิ่นมัดไว้แล้วครับนี่มันแห้งแล้ว นี่ครับ เพิ่นมัดไว้แล้วเรียบร้อยครับเขาแห้งแล้ว เอาไปตีได้บ่นี่แห้งแล้ว กู้เอาไปกองไว้เอาไปตีครับ
เองเหรอ อันนี้ข่อยเกี่ยวไว้ว่างเนี่ย
อยู่ทางนั้นก็ว่า ตัดไปบ่ได้
ฮะ
เนี่ยห้อยเขาอ่ะ ฮะรถเขานั่นเกี่ยวไว้กู
อืม
เกี่ยวได้ได้ที่สอบแล้วที่สีได้ โทษเด้อ มาหวานวันมันได้แล้วทุกคน
โอ้แดดคักเนาะ
ใส่หมวกนะสะดักฮะ หมวกบ่ใส่เนาะก็ฮ้อนหรอ
เบิ่งห่วงเขาเด้พี่น้องพุ่นน่ะห่วงเขา
บอกนี่เตอใส่หมวกเนาะ
ลงไปกี่ตมเด้อเหม็นไปเด้อตม
เบาหวานขึ้น
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วต้องกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ได้
สั่งอหย่างอยู่ปานนี้ว่าทันได้เอางัวออกคอก ที่บ้านกลางเขาจึงได้เขาห่มหนว่าปาน อยู่บ้านกลางเห็นแต่เสืออู้ยายหนูกับยายจอยตัวนี้เสือ
เดี๋ยวเขาเกี่ยวหัวออกมาเด้อรถเขาสิลงนี่ หัว
รถอิหยังสิลง
เขาไปตื่นกินของมาเบ้อเขาเกี่ยวหัวออกมา หัวแม่เสือผมสามตัว
พี่น้องเอ้ยฮ้อนดีขนาด
อืม
เกี่ยวเขาตากแดด
แดดก็คักอีหลี บ่มีขี้ฝ้าบังพอเม็ด
หมอกหยัง
โอ้ย ร้อนตั่ว
นี่หมอกแห้ง
เดือดธรรมดา
อืม
เดือดหน้าหนาว
แดดคักแดดแน่นะ
หมอกแห้ง แดดก็แห้ง
ตัดหัวไว้โดนสนุกหลายโพด
อืม เอาไปโดนกับนกกินเบิด
อืม
บ่เกินสามมื้อแล้วอยู่มั้งครับ
เราให้แล้วมือนี้
อืม แล้วมื้อนี้เลยบ่
เอาแล้วมือนี้สามมือไหน
โอ้ แล้วมื้อนี้ล่ะซั่น
ขาดการหลายมือจ้ะ ก็เสียนได้เนี่ยเกี่ยวเขามือเนี่ย
อึ๊บ มาทางผีกัน อ่า ข้าวเจ้าเนาะ
เจ้า
สิตีเอาติบัดเนี่ย
เจ้า เดียว
โอ้ เอิ้นได้เด้อ
ตีได้สี่สอบแล้วได้อล่ะให้เกี่ยวก่อน
ห่วย
ตาตีตาตีนี่ตีมาตาโดนแล้วค่ะว่ามัน คือบ่เห็นมานอ มันสิเอิ้น มันยากบ่ได้เอิ้น มือไปเพ้นน่ะจ้ะ บ่ได้คุยกันเรื่องนี้ เรื่องของเมา
นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เพิ่นว่าสิเกี่ยวให้มันแล้วครับมื้อนี้ จักสิแล้วบ่บุนี่ครับ
มันเป็นขี้ตม
เหลือหลายเติบอยู่
สิได้บ่บูเป็นตม
นี่ครับสุดผลเลยครับ นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ